www.clip.กระฉ่อน.com เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปียกขอบคุณบายกระฉ่อนนะครับในโหมดของกระฉ่อนพาเที่ยวนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้กระฉ่อน
ครับสวัสดีครับ
.com พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดอรุณนะครับเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะครับซึ่งจะให้บรรยายสิ่งต่างๆในวัดอรุณนั้นโอ้ไม่สามารถที่จะบรรยายได้หมดนะครับแต่สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งนะครับที่ทางทีมงานกะฉ่อน .com อยากให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบนะครับก็คือสิ่งที่อยู่ด้านหลังของผมนี่เองนะครับและผู้ที่จะอธิบายเกี่ยวกับสิ่งนี้นะครับก็เป็นใครเสียไม่ได้ครับพี่หยองบางกอกใหญ่สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่หยองครับช่วยอธิบายสักนิดหนึ่งครับว่าที่คนมาร่วมทำบุญเนี่ยที่มีเงินวางอยู่แล้วก็สิ่งต่างๆนี่คืออะไรครับพี่
ครับ ครับคือ ผู้มีศรัทธาต่อองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับที่มาที่วัดอรุณแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะครับถือว่าส่วนหนึ่งเลย
ครับ
นะครับก็จะต้องมา
ครับ
กราบขอพรจากป้ายพระวิญญาณขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
อ๋อครับผม
นะครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยก็จะได้อัญเชิญพระป้ายเนี่ยออกไปให้พุทธศาสนิกชนคนไทยเชื้อสายจีนได้
ครับ ครับ
กราบบูชาขอพรกัน
ครับ ครับผมแล้วนี่ก็คือ
นะครับ ก็คือพระป้ายจำลองเหมือนกัน นะครับถือว่าพระป้ายนี้เป็น พระป้ายดวงพระวิญญาณขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับเป็นพระป้ายซึ่งเขาตามความเชื่อคือใครได้กราบไหว้พระป้ายแล้วเนี่ย
ครับ
ชีวิตจะมีความอยู่เย็นเป็นสุข
อืม
มีอายุขัยที่ยืนยาวไม่เจ็บไม่ไข้
อื
นะแล้วก็
ม
ยังมีแท่นพระบรรทมขององค์สมเด็จพระเจ้าตาก
อ๋อ โอ้นี่ที่แท่นที่วางนี่คือที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ
ครับผม ใช่ครับอันนี้ของเก่าดั้งเดิมเลย
พูดง่ายๆว่าถ้าภาษาบ้านเราเอาไว้นอน
ครับผม
โอ้โห นี่ดั้งเดิมเลยเปล่าครับ
นะ ดั้งเดิมเลยครับ
โอ้โห
แล้วตามความเชื่อของผู้ที่เข้ามายังพระอุโบสถน้อยแห่งนี้
ครับ
นะครับท่านใดที่มีโรคภัยไข้เจ็บหรือมีสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง
ครับ ครับ
ก็ให้รอด
รอดนี่เลยเหรอครับ
รอดไปเลยครับรอดเลยครับ
โอ้ รอดไปเลยใช่ไหมครับ
รอดจากทิศใต้ขึ้นไปทิศเหนือเลยครับ
โอ้โห
รอดแล้วก็ออกเลยนะบางท่าน1 รอบ3 รอบ5 รอบ9 รอบแล้วแต่ นะครับแล้วแต่ความศรัทธา
แล้วเรื่องการทำบุญเหรอครับบังคับไหมครับ
ก็ไม่ยอมครับด้วยจิต ตามศรัทธาของท่านเลย
โอ้ ตามศรัทธาเลยนะครับเอาละครับ
ครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญ
ครับ ครับ
นะครับก็จะมีพิธีกรรมที่มีความสำคัญพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือการทูลพระแสงดาบ
พูดง่ายภาษาบ้านเรายกดาบ
ยกดาบของพระเจ้าตาก
โอ้โหน่าสนใจนะครับเนี่ย
นะครับ
แล้วความเชื่อคืออะไรครับยกดาบ
ความเชื่อคือผู้ที่ได้ยกดาบพระเจ้าตากแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับก็จะได้รับ พลัง
อืม
นะครับได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากองค์สมเด็จพระเจ้าตาก
โอ้โห
เป็นบารมี ผู้ที่รับราชการก็จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง
โอ้โห
นะครับผู้ที่ทำการค้าก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย
อื
นะส่วนที่ผู้ที่มีโรคภัยไข้เจ็บก็จะหมด
ม
จากโรคภัยไข้
หายไปจากอ๋อ
นะครับด้วยพลังต่อศรัทธาด้วยนะ
ครับ
ความตั้งใจผมว่าบารมีและความตั้งใจ
ครับ
นะครับท่านตั้งใจมีบารมีนะครับในตัวขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
อืม
เราลึกนึกถึง
ครับ
บุญบารมีของพระองค์ท่าน
ครับผม
นะเอาไว้คอยเกื้อหนุนหนุนนำให้ชีวิตของท่านมีความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยผมถือว่าท่านมีความมีศรัทธาแล้วท่านเดินทางมาถึงวัดอรุณแล้ว
อืม ครับผม
ท่านได้กราบไหว้ขอพรท่านแล้วจิตซึ่งท่านประสงค์เอาไว้ก็จะสำเร็จสมปรารถนา
ครับ สาธุโอเคนะครับผมโอ้แหมถ้าจะอธิบายอีกนี่มีเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับแต่เวลามันมีน้อยเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับที่วัดอรุณของเรานะครับเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครนะครับยังมีสิ่งดีๆที่น่าสักการะบูชากราบไหว้ขอพรนะครับผมครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็สามารถติดตามรายละเอียดต่างๆได้นะครับข่าวทั่วโลกทั่วเมืองไทยนะครับผมที่
นะครับ ครับผม
www.kachon.com Socialcam ก็กระฉ่อน.com นะครับ YouTube ที่ค่ายเพลงกะฉ่อน.com และ Facebook ของเราที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดอีกหนึ่งช่องทางครับ www.clip.kachon.com รวมคลิปดีๆคลิปเด็ดทั่วโลกไว้ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันวันนี้ขอบคุณพี่หยองมากอกใหญ่นะครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน.com